สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีแฟนช่องชัยชาแนลทุกทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับ หลังจากที่อ้อยอายุได้สามเดือนกว่าๆสามเดือนครับ ห้าหกมือนี่นะครับ นะครับ ก็ผมก็ย่างเลาะ เกือบที่ซุมือนะครับ เมื่อนี้ก็ต้นใดที่มันขึ้น สามสี่ขอแล้วผมก็เลย ดึงกาบที่มันตายที่มันแห้งออกนะครับ กลับปรากฏว่าเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาเดี๋ยวผมจะพาแฟนช่องมาเมืองว่าปัญหามันคืออย่างนะครับ เห็นหลายต้นหลายกออยู่นะครับ ก็คงจะต้องหาวิธีแก้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมใส่แฟนช่องมั้งครับว่า เป็นอีหยังนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เมืองนะครับ หนอนมันเจาะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หนอนเจาะนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ผมถามคนที่เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นบอกว่าเป็นหนอนกอนะครับ มันติเจาะเข้าช่วงคางคาง คางคางคอคางคางล่ำนั่นสิแหละครับ เป็นหลายต้นนะครับเป็นหลายต้นเป็นหลายกออยู่นะครับ เพิ่นบอกว่ามันเกิดจาก มันเป็นหนอนผีเสื้อว่าซั่นหนอนผีเสื้อกลางคืนว่าซั่น ครับหนอนผีเสื้อกลางคืน แต่มันก็บ่เป็นทุกต้นแต่มันก็ ผมย่างมาแล้วก็มีหลายต้นนะครับ เป็นปัญหา มีหลายต้นอยู่นะครับ กับเพิ่นก็แนะนำมาว่า ให้ใส่น้ำส้มควันไม้ฉีดว่าซั่น นะครับ น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำฉีดนะครับ ผมก็เลยว่าสิลองเฮ็ดน้ำส้มควันไม้นะครับ ผมสิหาฟืนมา ผมสิไปตัดฟืนเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ เพื่อสิเอามาฉีด จัดการกับอัน หนอนกอนะครับ เออผู้เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นบอกว่ามันเป็นหนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนนะครับมันมาไข่ ครับมันมาไข่ไว้นะครับ เพิ่นว่าสังเกตง่ายๆยอดมันสิ ใหม่ๆดำๆดอกเพิ่นว่าซึ่งผมก็ รู้สึกว่าวิตกกังวลอยู่เพราะว่าผมเห็นว่ามัน มันมีปัญหาหลายกออยู่นะครับที่เป็นลักษณะของห้อยหนอนเจาะนะครับ อ่ะนี่คือจังต้นนี้ก็เป็นนะครับนี่ เดี๋ยวผมใส่แฟนช่องมึงนะครับ เป็นบ่นอกบานเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็ห้อย ห้อยเจาะอีกคือกันนะครับ นี่ เป็นลักษณะ ห้อยหนอนเจาะนะครับ นะครับขั้นต้นไหนที่ถือเจาะเนี่ย นะครับยอดมันสิ เนี่ยนะครับใบมันสิเป็น เป็นด่างๆเป็นใหม่ๆยังไงบุ นี่นะครับ ใบมันจะมีปัญหา ที่มันถึกเจาะนะครับ ผมก็เลย เออสิเอาจั่งใดกับปัญหานี้ดีนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมสิเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดเบิ่งเพิ่นว่าให้ฉีดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ฉีดจักสามมื้อทีหนึ่งก็ได้เพิ่นว่า เอ่อบ่แนะนำให้ใส่สารเคมีนะครับให้ใส่เป็น เป็นสารอินทรีย์นะครับ อืมมันก็ งามอยู่นะครับแต่ว่า มันมีปัญหานำหนอนกอนะครับ เดี๋ยวผมสิ กอนี้บ่เป็นหยัง เป็นหลายกออยู่ครับ
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามสองเปลี่ยน
เป็นหลายกออยู่
สองหกหัวสองค่ะ สองหกอยู่กับศูนย์สองถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวสิลองเฮ็ดตามคำแนะนำของผู้เพิ่นปลูกก่อนเบิ่งนะครับว่าผมสิ แก้ปัญหานี้ได้บ่นะครับก็คือว่าผมสิเอา น้ำส้มควันไม้มาฉีดนะครับเบื้องต้นผมสิแก้ปัญหาวิธีนี้ก่อน อืมรู้สึกว่าหลาย หลายต้นอยู่นะครับหลายต้นอยู่ที่มีปัญหาหนอนกอเจาะนะครับ แต่เพิ่น ผู้เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็บอกว่า เป็นธรรมดาพะท่านว่า เป็นธรรมดาแต่มันก็ มันก็น่าตกใจอยู่นะครับเพราะว่า อ้อยกำลังสิงามเนาะ ท่านผู้ชมกับเมืองนะครับอ้อยก็กำลังสิงามกำลังสิ กำลังสิขึ้นลำนะครับ กำลังสิขึ้นลำ นะครับแต่มีบางส่วนถึงหนอนกอ เจาะกินนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดน้ำส้มควันไม้แล้วก็จะเอามาฉีดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกัน หลังจากที่ ตั้งใจว่าสิอันเฮ็ด น้ำส้มควันไม้นะครับว่าสิเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ เพื่อที่ไปฉีดอ้อยเนื่องจากว่าหนอนกอมัน เอ่อเห็นหนอนกอมันเจาะอ้อย หลายหลายกออยู่นะครับ ก็เลย ครับ พาไม้ ครับพาไม้ไว้ นะครับพาไม้ว่าสิเผาถ่านนะครับนี่ก็เป็นถังเตรียมว่าสิเผา สิเผาอันเฮ็ดน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่เป็นไม้ที่ เตรียมมาสิเผา นะครับท่านผู้ชม เตรียมไม้ไว้อย่างดีเลยนะครับนี่ กะว่าสิเผา เผาถ่านเฮ็ดน้ำส้มควันไม้นะครับผมเผาถ่านผมสิเผาใส่ถังนะสิครับนี่ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ตั้งใจว่าเฮ็ดน้ำส้มควันไม้เพื่อสิไปฉีดแต่พอดี พอดีอันพี่ชายเพิ่น เอามาให้นะครับ เพิ่นเอาน้ำส้มควันไม้มาให้ขวดนึงนะครับ ก็บ่เต็มดอก เพิ่นเอาน้ำส้มควันไม้มาให้ก็เลยโชคดีไปนะครับผมก็เลยสิ ของผมก็เลยสิบ่ทันเผาก็สิ นำเลยนะครับ ผสมใส่ถังเรียบร้อยนะครับ ผสมได้ทั้งเรียบร้อยเดี๋ยวมื้อนี้สิไปฉีด ไปฉีดน้ำส้มควันไม้เพื่อที่สิ ลองเมืองนะครับเพราะว่า ผู้ที่เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นแนะนำมาว่า ได้ผลนะครับผมก็สิลองเมืองนะครับผสมใส่ถังเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวสิไปพาแฟนช่องไป จัดการกับ ยังก่อ หนอนกอเนาะเพิ่นหนอนกอมันจ่ออ้อยไหมนะครับเดี๋ยว ติดตามกันครับ พร้อมแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวสิไปพ่นนั้น น้ำส้มควันไม้ครับ จัดการกับอัน หนอนกอจักหน่อย นะครับ ลองมือครับเพราะว่า ผู้ที่เพิ่นปลูกก่อนเนาะ เพิ่นก็แนะนำมาว่า ใส่อัน น้ำส้มควันไม้มันได้ผลอยู่ว่าท่าน ผมก็สิลองมือนะครับ ได้ผลบ่ได้ผลยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป นะครับเพราะว่าบ่อยากใส่สารเคมี เพราะว่าอ้อยเฮามันเป็นของกินเนาะ ของที่เฮาต้องขาย คั้นน้ำเนาะเราบ่อยาก ใส่สารเคมีนะครับ ก็เลยสิใส่ น้ำส้มควันไม้นะครับลองมึง เพิ่นว่าให้ฉีด สองสามมื้อที่หนึ่งก็ได้ว่าท่าน สองสามมื้อฉีดที่หนึ่งว่าท่านว่า นะครับอ้อย โอ้ยมันก็งามอยู่เด้ล่ะ งามโอ้ย งามแต่มีแห้งอยู่ เห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่ครับ แต่เสียอย่างเดียวมันหนอนกอนี่แหละ แต่เสียลองแก้ปัญหาโดยวิธีนี้มั้งนะครับ ท่านผู้ชมครับกะ เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับมื้อนี้ก็ลองลองมึงนะครับ ตามที่เพิ่นแนะนำมาผู้ที่เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นแนะนำมาว่า มันมันได้ผลอยู่ว่าซั่น ผมก็เลยลองมึงนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปว่ามันจะได้ผลอีหลีบ่นะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับ ส่วนผสมที่ผมที่ผม ผสมไปนะครับ ผมก็ใส่ อ่าพอดีพี่ชายที่เพิ่นเอาน้ำน้ำส้มควันไม้มาให้เพิ่นบอกว่าให้ใส่จักร้อยห้าสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ผมก็ใส่ไปร้อยห้าสิบซีซีเพิ่นว่าใส่หลายกว่านั้นก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็น มันเป็น ของธรรมชาติเนาะน้ำส้มควันไม้มันบ่แม่นสารพิษสารอิหยังมันบ่มีผลอิหยังกับพืชดอกเพิ่นว่า เพิ่นให้ใส่ร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำถังหนึ่งก็ประมาณยี่สิบลิตรนะครับ แล้วผมก็ใส่อ่าซันไลต์น้ำยาล้างจานไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันจับใบนะครับ ก็ ขอบคุณแฟนช่องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณแฟนช่องที่รับชม ขอบคุณแฟนช่องที่กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมกับมือใหม่นะครับอ่าบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับก็ติดตามตอนต่อไปกันเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ต้องฝากแฟนช่องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ